ข้อจำกัดด้านความไม่พร้อมของนักเรียนก็ทำให้โรงเรียนหลายแห่งไม่สามารถจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมได้ค่ะ แต่สำหรับโรงเรียนบ้านปลาดาวจังหวัดเชียงใหม่ ครูจัดทำกล่องเรียนรู้ Learning Box ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านชุดกิจกรรมทักษะ และความรู้แบบบูรณาการที่เหมาะสมตามช่วงวัย ก็ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ
เด็กชาติพันธุ์ม้งหมู่บ้านม้งชุ่มเย็นตำบลสบเปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นำกล่องการเรียนรู้ไปยังบ้านพักของผู้ปกครองอาสาสมัครเพื่อทำการเรียนการสอนที่บ้าน นักเรียนกว่า80%ที่ไม่พร้อมการเรียนทางไกลผ่าน DLTV เป็นที่มาของการออกแบบกล่องการเรียนรู้หรือ Learning Box ของโรงเรียนบ้านปลาดาวเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ที่เหมาะกับช่วงวัย ในกล่องประกอบด้วยใบงานกิจกรรม 3R คือการฝึกทักษะการอ่าน เขียนและคำนวณที่บูรณาการแต่ละรายวิชาเข้าด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีสี สติกเกอร์ ดินน้ำมันและปืนกาวสำหรับทำกิจกรรมพื้นที่นักสร้างสรรค์หรือ Maker Space ให้นักเรียนฝึกกระบวนการคิดเพื่อแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ บางคนอาจเลือกทำข้าวของเครื่องใช้จากวัสดุในบ้าน ขณะที่บางคนเลือกทำอาหารโดยมีผู้ปกครองเป็นผู้ช่วย
ทำบัวลอยมะม่วงค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกทำบัวลอยมะม่วง
เพราะว่ามะม่วงมันกำลังจะเน่าที่บ้านค่ะ ก็เลยเอามาทำ
แล้วลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าต้องทำยังไงบ้างไอ้บัวลอย
ตอนแรกเราก็จะผสมแป้ง2ถ้วยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ขยำใส่น้ำนิดเดียวค่ะ เพราะว่าจะใส่มะม่วงไปด้วยค่ะ ก็เลยต้องใส่น้ำนิดเดียวแล้วก็ขยำให้เข้ากัน แล้วก็ใส่มะม่วงลงไปแล้วก็ขยำให้เข้ากัน แล้วก็ปั้นเป็นรูปวงกลมค่ะ
มีอะไรขาดไปคุณแม่ก็จะช่วยหาให้
ครับ
แล้วก็ช่วยแนะนำให้เด็กเวลาเด็กทำ
อืม
เด็กจะมาถามคุณแม่ค่ะแล้วก็จะประสานงานทำไปทางโรงเรียนด้วยจะติดต่อกับคุณครู
อืม อืม
แล้วก็ถ้าส่วนใหญ่ที่บ้านก็จะเดินไปดูเด็กแล้วบางครั้งเด็กก็จะทำงานก็ส่วนใหญ่จะมารวมตัวทำที่บ้านเนี่ยค่ะ
อีกกิจกรรมที่เด็กต้องทำคือการเรียนรู้แบบโครงงาน โดยใช้ปัญหาเป็นฐานหรือ PBL โดยนำปัญหาในชีวิตประจำวันมาเป็นหัวข้อโครงงานเช่น เด็กหญิงคนนี้เตรียมทำโครงงานเรื่องอาหารเน่าเสีย หลังพบปัญหาอาหารเหลือแต่ไม่ได้รับการบริหารจัดการที่ดี จนทำให้สมาชิกในบ้านป่วย
ผลการตอบรับในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราให้เด็กทำแล้วให้คุณครูลงพื้นที่เนี่ย ก็เด็กส่วนใหญ่ทำได้ นะคะทำได้ตามขั้นตอนที่คุณครูได้สอนที่โรงเรียนแล้วผู้ปกครองก็มีความสุขแฮปปี้มากที่ได้อยู่กับเด็กแล้วก็ได้ทำงานได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กค่ะ
เปิดเทอมวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ โรงเรียนบ้านปลาดาวจะมีเด็กนักเรียน 217 คน แม้แต่ละห้องจะไม่เกิน 20 คน แต่ความเสี่ยงโรคระบาดทำให้โรงเรียนวางแผนให้เด็กๆสลับมาเรียนที่โรงเรียน และอาศัยกล่องการเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนที่บ้าน เพื่อฝ่าวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้ไปให้ได้